สวัสดีค่ะ Tuniez83 นะคะ วันนี้มาร้องเพลงให้ฟัง แต่ว่าเป็นแค่สั้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวตูนจะทำคลิปทูบนะคะ ซึ่งคลิปทูบก็อยู่ใน YouTube ของ Classy Fan Club นะคะ เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มความรักปากกากีตาร์โปร่งนะคะ เพลงฟังง่ายๆสบายๆนะคะ สไตล์ classy กับเพลงที่มีชื่อว่าถามสักคำ เป็นเวอร์ชันของสไตล์ Tuniez83 นะคะ ลองฟังกันดู
อยากจะถามสักคำ ถามจริงๆ ถามเธอคิดยังไงกับฉัน แค่เป็นเพื่อนคุยกัน หรือมีความพิเศษซ่อนไว้ อยากจะรู้จริงๆ รู้ใจเธอ ขอฉันขอรู้ได้ไหม สิ่งที่คิดในใจ คล้ายหรือต่างกับฉัน ก็อยากจะถามเธอก่อนไม่อยากให้ช้าไป วอนช่วยตอบเร็วๆได้ไหม คือความรักหรือว่าอะไร บอกได้ไหมคนดี แค่อยากจะถามเธอก่อนก่อนเธอล้ำใจ ก็เพราะไม่รู้ทำไม ใจฉันตอนนี้เริ่มร้อนร้อนหนาวหนาวทุกที เวลาที่เจอหน้าเธอ
เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามตูนนะคะ ในคลิปทูบนะคะ เพื่อจะได้เห็นหน้าค่าตากันเวลาร้องเพลงด้วย ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ชุบแวบ